สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังประวัติทูลทองใจกันค่ะ ทูล ทองใจเป็นนักร้องเพลงไทยสากล ผู้ที่ได้รับฉายาในวงการว่า เจ้าชายแห่งรัตติกาล เทพบุตรเสียงกังสดาล นักร้องเสียงดูหว่าวแว่ว และสุภาพบุรุษลูกทุ่ง เราไปฟังประวัติกันนะคะ ทูล ทองใจ เดิมชื่อน้อยทองใจ เกิดเมื่อวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2472 ที่อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ภายหลังครอบครัวได้ย้ายไปอยู่ที่อำเภอแม่กลอง พ่อของทูลเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนใช้สกุลแซ่กิม ต่อมาพ่อของทูลได้เปลี่ยนนามสกุลเป็นทองใจ ส่วนแม่มีชื่อว่านิ่มทองใจ ทูลเป็นลูกคนที่3ในบรรดาลูกทั้ง4คน เวลาต่อมาพ่อของทูลได้เสียชีวิตตั้งแต่ทูลและพี่ๆน้องๆยังเล็กอยู่ ส่วนแม่ของทูลได้สมรสใหม่ และได้ย้ายไปอยู่ที่ตำบลมหาชัย มีลูกด้วยกันกับสามีใหม่1คนเป็นผู้หญิง ทูลได้ช่วยเลี้ยงน้องช่วยแม่ขายของและหาบน้ำขาย ทูลจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ด้วยความที่ชื่นชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก ต่อมาทูลได้ขึ้นเวทีประกวดร้องเพลงครั้งแรกเมื่ออายุ 14 ปี เพลงที่ชื่นชอบเป็นพิเศษในช่วงนั้นก็คือ ค่ำแล้วในฤดูหนาวของครูล้วนควันธรรม และเพลงหยาดฟ้ามาดินของครูสมยศทัศนพันธ์ ทูลไปประกวดที่เวทีไหนจะนำสองเพลงนี้ขึ้นไปร้องประกวดเสมอและชนะเลิศทุกครั้ง ในขณะที่ทูลอายุได้ 19 ปี ได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ให้เป็นกรรมการตัดสินการประกวดร้องเพลง นับเป็นกรรมการที่มีอายุน้อยที่สุด ทำให้ทูลภูมิใจไม่เคยลืม หลังจากนั้นครูชาญชัยบางบางสอน แนะนำให้ไปร้องเพลงอยู่ที่ห้องอาหารจังหวัดภูเก็ต ทูลทนลำบากอยู่หลายปีเหมือนกัน จึงหวนกลับกรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง ความใฝ่ฝันที่จะเป็นนักร้องอาชีพเริ่มเป็นจริง เมื่อทูลได้รับราชการเป็นทหารสังกัดขสทบ.และความสามารถในการร้องเพลง ทำให้ทูลได้เป็นนักร้องประจำวงลูกมาตุลี ซึ่งเป็นวงดนตรีชื่อดังของกรมการขนส่งทหารบกในสมัยนั้น และได้รับยศทางทหารเป็นสิบตรี เมื่อออกจากวงลูกมาตุลีของขสทบ.ขณะนั้นมียศสิบเอก ครูสิทธิ์โมรการนำไปพบกับครูเบนจามิน ครูเบนจามินแต่งเพลงแรกให้ร้องบันทึกเสียงเมื่อปีพุทธศักราช 2499 ในเพลง ทุยหน้าทื่อ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2500 หลังจากครูเบญจมินเดินทางกลับจากประเทศเกาหลี ก็นำเพลงมาให้ครูมงคลอมตยกุล เรียบเรียงเสียงประสานจำนวน 4 เพลง มีเพลงรำเต้ย รักแท้จากหนุ่มไทย ครูร้องเอง เสียงครวญจากเกาหลี สมศรีม่วงสอนเขียวขับร้อง และเพลงโปรดเถิดดวงใจ ให้ทูลทองใจขับร้อง ปรากฏว่าเพลงโปรดเถิดดวงใจดังมาก ทำให้ชื่อของทูลเกิดขึ้นในวงการเพลง ต่อมาครูเบญจมินแต่งให้ร้องอีกหลายเพลง เช่น ปรารถนา และหลายต่อหลายเพลง เนื่องจากครูเบญจมินมีงานล้นมือ ทั้งงานด้านดนตรีและงานภาพยนตร์ จึงฝากทูลทองใจให้ครูมงคลอุปการะต่อ และได้ครูไพบูลย์บุตรขันแต่งเพลงให้อีกแรงหนึ่ง ทำให้ชื่อเสียงของทูลทองใจโด่งดังเป็นดาวค้างฟ้ามาตั้งแต่บัดนั้น เมื่อออกจากวงจุฬารัตน์ก็ร่วมกับภรรยานวลสวัสดิ์ชื่นชมบุญ ตั้งวงดนตรีเป็นของตนเอง เมื่อปีพุทธศักราช 2511 พอมาถึงปีพุทธศักราช 2515 ทูลทองใจสุขภาพไม่ค่อยดี นวลสวัสดิ์ชื่นชมบุญจึงทำหน้าที่เป็นหัวหน้าวงเอง นำทีมงานนักร้องนักดนตรีประมาณ 60 ชีวิต รับใช้แฟนเพลงอยู่ได้ระยะหนึ่งก็เลิกวง ทั้งทูลและนวลสวัสดิ์หันไปร้องเพลงประจำห้องอาหาร และร้องเรื่อยมาจนบั้นปลายของชีวิต ในช่วงหลังสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง ลูกๆพยายามทัดทานให้หยุดร้องเพลง แต่ทูลก็ไม่ยอม เนื่องจากได้ตั้งปฏิฐานเอาไว้แล้วว่าจะขับกล่อมเสียงเพลงให้ความสุขกับประชาชนจนลมหายใจสุดท้าย เพราะชีวิตเขาเกิดมาจากเพลง ทูลทองใจสมรสกับคุณนวลสวัสดิ์ชื่นชมบุญ มีบุตร3 คน คนโตชื่อพิณนภาทองใจ คนที่สองชื่อนวลน้อยทองใจ คนที่สามเป็นผู้ชายชื่ออำนาจทองใจ รางวัลเกียรติยศที่ได้รับ 1. แผ่นเสียงทองคำพระราชทาน จากการประกวดชิงชนะเลิศแผ่นเสียงทองคำพระราชทานครั้งที่2 เมื่อวันเสาร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2509 ในเพลงรักใครไม่เท่าน้อง ผลงานของครูพยงมุกดา 2. แผ่นเสียงทองคำพระราชทาน จากงานประกวดชิงชนะเลิศแผ่นเสียงทองคำพระราชทานครั้งที่ 3 เมื่อวันเสาร์ที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2514 ในเพลงนางรอง ผลงานของครูพยงมุกดา 3. แผ่นเสียงทองคำพระราชทาน จากงานประกวดแผ่นเสียงทองคำปีพุทธศักราช 2542 ในเพลงความหลังฝังใจ คำร้องอิงออน ทำนองดนตรีเรียบเรียงเสียงประสานโดย ครูมงคลอมาตยกุล เมื่อวันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2538 ก่อนเสียชีวิต 2 วัน ทูลทองใจได้ไปร้านเสริมสวย ซึ่งอยู่ในซอยโรงเรียนช่างกลปัญจะแถวสะพานควาย เพื่อหาน้าออนเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่คอยดูแลสารทุกข์สุขดิบให้กับเขาในบั้นปลายของชีวิต เนื่องจากวันนั้นน้าออนไปเสริมสวย เมื่อทูลไปถึงก็ถือโอกาสเสริมความงามให้กับตัวเองเสียเลย ทั้งสระผมดัดผมให้เป็นลอนหยักโศก ตัดเล็บมือเล็บเท้า เรียกว่าวันนั้นหล่อเป็นพิเศษเลยทีเดียว และคืนนั้นทูลก็ไปค้างคืนที่บ้านน้าออน รุ่งเช้าก็กลับบ้านแถววัดน้อย ตอนเย็นของคืนวันที่ 30 มกราคม ก็ไปนอนค้างคืนที่บ้านของน้าออนเช่นเดิม หลังจากรับประทานอาหารค่ำซึ่งเป็นมื้อสุดท้าย เวลาประมาณตีหนึ่งย่างเข้าสู่วันที่ 1 กุมภาพันธ์น้าออนได้ยินเสียงทูลหายใจติดขัด เสียงดังครอกๆสักพักก็หลับไป กระทั่งเวลาประมาณตีสามน้าออนต้องตกใจตื่น เมื่อได้ยินเสียงทูลอาเจียนกับทั้งขับอุจจาระปัสสาวะออกมาโดยไม่รู้ตัวน้าออนจึงหายาให้ดม และเช็ดเนื้อเช็ดตัวที่เปื้อนจนสะอาด พบว่าทูลขยับเขยื้อนร่างกายไม่ได้ ร่างกายซีกซ้ายชาจึงตัดสินใจเรียกตำรวจ 5-6 นาย ช่วยนำส่งโรงพยาบาลวชิระ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดีใจหายใช้รถตำรวจเปิดไซเรน รีบบึ่งนำร่างของทูลทองใจส่งถึงโรงพยาบาลเพียงไม่กี่นาที กระทั่งเวลา 20 นาฬิกาของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2538 คุณหมอไม่อาจยื้อชีวิตของทูลไว้ได้ ทูลทองใจได้จากแฟนเพลงไปอย่างสงบด้วยโรคความดันโลหิตสูง เส้นเลือดในสมองแตกจนเลือดคั่งในสมอง ขณะที่มีอายุเพียง 67 ปี ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจอาลัยอาวรณ์ของภรรยาและลูกญาติมิตร ตลอดทั้งแฟนเพลงทั่วประเทศ ทิ้งไว้แต่เสียงเพลงที่ทูลขับร้องไว้หลายร้อยเพลง ซึ่งล้วนแต่เป็นอมตะให้เราได้ฟังกันอย่างมีความสุขจนถึงปัจจุบันนี้